สุราเม เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะโภคติยันติ สีเรนะโภคสัมปทาน สีเรนะนิพุติยันติปัสมาสีรังวิโสทะเย
กล่าวคำถวายกฐิน ไหนคนไหน เอา เอาไม่ใส่เอามีไม้เอา
กับทั้งบริวารนี้
ผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็แล
ก็แล
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
จงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ยกผ้าไป
เสียมา เอาผ่านตัวนี้มาก่อน
เอายกผ้าขาว
เอาผ่านมามาทั้งผ่านเลยเออ
ไปจัดวางข้างหน้าเลย ไปคันที่มีผ้าส่งไปเลย ผ้า ส่งไปทุกคนนั่นแหละไปวางต่อหน้านั่นเป็นเรื่องโลก
เลื่อนต้อง เลื่อนไปที่ไหน วางไม่ไม่ไม่วางใส่มือวางเออแล้วเพื่อนเลื่อนเอาวางวางใส่นี่เลย วางใส่นี่เพื่อนเลื่อนจัดเอา เดี๋ยวให้ให้
ได้เงา
เดี๋ยวเออ อ่ะ วางวางอย่ารับ วางวางวาง วาง เออ อืม วางห้อง วางเลยวาง อ่ะชาลีเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง สาธุ วางวางสาธุ วางวางเรียงดีๆวางเลยยกไปยกไปวางเลยสาธุ อ่ะ
นาหลวงตาเลย
ไม่ไม่ต้องกราบ ยกมือไหว้ก็พอไม่ต้องกราบ วางเลยวางเลยไม่ต้องไม่ต้องประเคนใส่มือวางเลย
เทินเทินเทิน
วางวางเลยวาง ลุกมาวางเลยสองแถวเลย เอาเอาไม้ ไม้ให้อาจารย์ อันนี้ขึ้นเลย
วางดีๆแล้วครูมีมันสิล่ม นะ
ฮะ สาธุ เออเอา วางอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออกพวกว่า เอาเอาแต่เอาแต่สีเนี่ยลง วางไว้วางโอเคไป ไหว้ด้วยยกมือไหว้ก่อนสาธุ สาธุเออเฮ้ยอาจารย์พอแล้วไม่ต้องกลับกลับตรงนี้เอากลับกลับ
วางวาง
มันเอียงนะครูบาเบิ่งอยู่ไปขั้นกันเลยมันเอียงไปแห่ง ตัว
มันจะล่มบ่
โอ้ยมันล้มแล้วนะเอาตัวน้อยนั่นออกตัวน้อยสุด
นี่บ่ เอาตัวนี้ออกเอาเอาหินมาใส่
ตัวน้อยหน่อยไหม ตัวน้อยนี่ไหมโอ้ยตา วางไว้โอเค เอาไม้ให้อาจารย์เทนะอาจารย์เทใส่ ฮะ เทเสีย
ไปเลย
เอาเอาไม้ให้อาจารย์เทอาจารย์เทใส่ อาจารย์เท เอาไม้ อาจารย์ บอก บอกเขาว่าไม่ไม่ต้องกราบ เอาวางไว้ไม่ต้องถวายใส่มือ
啊，大家等一下顶礼不用啊，后面的话不用顶礼哦。啊，排队在这边来，然后啊，在前面左边啊，这个左边。
วางเลย
后面就可以，不用顶礼，因为人很多。
เขาทางหลวงตาก็ได้ก็มันลุกสิล่ม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาดูเถอะฮะ เดี๋ยว ตัวนี้เอียงเข้ามา ใส่เสียบใส่นั่นนะเสียบลงไปเออ เพราะไปยัดตัวนั้นล้มอีก เออ
ใครมีปัจจัยเนี่ยต่อยอดเอามาตรงนี้เลยอยู่ขวาเบอร์นี่ กรรมการก็นั่งอยู่นี่
啊，如果你们还有啊资金是要不能够带给他们，在师父的右边啊，佛圣的右右边那边可以。
ล่มเลย
ใครจะต่อยอดกฐินมาเด้อกองบริการมาเนี่ยอยู่ขวามือนี่ เออบาทหนึ่งสลึงหนึ่งเอาตั้งแต่เออไม่ว่าการตามศรัทธา กฐินมีครั้งเดียวและปีหนึ่งมีครั้งเดียว ทอดเสร็จแล้วปีนี้ไม่ได้ทอดเนี่ยปีหน้า
พอวางคือผมเนี่ยชั้นแรก
มาแล้วต้องทำให้เต็มที่
วางเลยวางเลยโอเคสาธุ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามาแล้วไม่ได้ทำบุญกฐินจะกลับไปเสียโอกาสเฉยๆ แต่นี้จะไม่ได้
วางไว้ดิเออเออ เออไว้นั่นแหละ เลี้ยงออกไปนั่นดิ
อาจจะมีไปให้เขาฟังได้ไม่มี
然后啊，刚才师父说啊，这个กฐิน那天上的工作一一年一次而已啊，所以你们要供养的还有机会就是那个左边花的师父的右边那边啊，你们还有空房间可以回那边供养。他说啊，我们供养这个กฐิน那天要这样一年只能供养一次而已啊，所以我们既然来到这里啊，不要不要白白浪费这个机会。
โอ้แซงเขาเลยเหรอ พอแล้วผู้บ่ามันจะล้มไปใส่เพิ่นเด้พอแล้ว
ลง
ฝนกำลังจะมาได้ฝนจะฝนตกได้เลยเมื่อมากันเลย
สูง ทางคู่มีอยู่เนี่ย
ท่านเมฆบอกเขาอะไร
快快下雨了啊，所以你们动作也要快一点。
เร็วๆเรื่องฝนตกได้ฝนตกจะทอดไม่ได้เลย
啊，快一点，动作快一点，快下雨等一下。
สาธุสาธุสาธุ
วันนี้ผ้าเยอะเลยวันนี้เราไม่รู้มาจาก ทุกทิศทุกทางเลย สงสัยอยู่ที่หนองบัวแล้วจะหมดแล้วผ้าขาวอีก ศรีบุญเรืองเนี่ยหมดแล้วไม่มีแล้วผ้าขาวหมดแล้ว
他说看到供养很多布啊，应该这个龙国兰布这个这个布的那个白布应该也是没有，给给你们白套完。
ทานทานผ้าขาวเป็นทานปัจจัยเลยเป็นตัวแต่ทานแต่ผ้าขาว ทานแต่ผ้าขาวไม่ได้แต่ผ้าขาวเราไม่ได้บุญเต็มที่นะ
啊，龙龙婆说龙普说不要只是供养白布哦，也要供养其他一些一些资具啊，要不然我们只有白布的那个功德而已，其他的功德就没有了。
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเราจะทำศาลาใหม่แล้วท่านจะบอกภาพนะ
<laughs>
หลังหลังมันเละไปทำข้างนอกเลยสร้างใหญ่ๆครับ เราบอกบอก
เอาตัวนี้เอาตัวม้วนๆเอาไป
เราต่อไปสร้างศาลาข้างนอกเลยเรา
我说我那边服务员
โอ้ ฮะ
那
พูดละห้าผืนสิเดี๋ยวนี้
就也去帮忙。
สาธุ